ซื่อๆฮะ
นั่นล่ะ ปลาเข้าออกไปเตรียมตัวเฮ้ย
ไม่
เอาอีหลาคือมาไว้เถอะ
เป็กครับ
ที่ตัวแนวให้ตื่นเนาะ
ขอโทษค่ะอย่าเตือนหนู <laughs> เพราะเห็นหน้าหนู
อีหล่ามาแต่คุณ
มาแต่มาแต่ใส
เออ อันเดียว
เว้ยยังไม่กูแก่เพราะท่านเนาะนี่
โอ้ยจังนะไปเล่นน้ำตกแล้วมันฝังตาคอยสิพาไปเล่นหมองน้ำตกใสงามงาม
ที่ เป็นจังไรแบบใสบ่
ไปฮอดเลี้ยงเออเฮอกลัวแม่น้ำปลาสิมาเนาะสู บ่กล้าเล่นละเนาะ โพดโพดซะเบย
เว้าซะลูก
ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องอาอายสกุณาพร
อีหลาเตือนไปโลก
อัน
สุดแน่นบ่โลก
<coughs> อันเอาไม่ก็ได้ค่ะ
เออค่ะเออเอาไม่เอาไม่ค่ะ
เอาไม่เอาไม่เอาไม่
สวัสดีค่ะ
เอ อจังสี่นี่แม่พอใจสิฟ้ากดเขาไว้แล้วสวัสดีครับเพิ่นทั้งกดทั้งรับไปเลยได้มั้งนะเพิ่นกำลังสิโอนเงินเอาไม่โลก
สวัสดีค่ะ น้องอาอายสกุณาพร เสียงวิหกค่ะ
ขี่เลยจีสัว
อัน
โอ้ย
พี่น้องคนใดว่าท่านเขากลุ่มก็อย่าลืมเขากลุ่มนะคะ
ค่ะ
วันนี้ราคาบัตรบ่ค่อยแพง
จ้า
139เอ้ย138 บาท
ลดบาทหนึ่งลดบาทหนึ่ง
ลดบาทหนึ่ง
รถบาทหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ มาเบิ่งนี่ล่ะกับพี่อุ๋งอิงแล้วก็
จะว่าเอาซะข่อยบานะนะ <laughs> ให้ลูกเขาได้เบ้าเอาเองก็ได้ดอก
เอาเขาว่าเป็น
ซิมหูจังไหนได้ยินหน่อยสี่คน
เอาแต่คิดซีกันติเปียงมันบ่ออกไหม
สี่บ่ทันได้อีแม่ก็ได้ยินน้ำพุ่นน่ะ
เยี่ยมไปข่อยเบาน้ำกลนแล้ว
มันบ่ออกไหม
โอ้ย
มันบ่ออกไหม
แม่นบ่
เอานี่แหละเวลาที่เขาส่งซิกกันเขากูก็จะยืน
เออเอา โอ
คน้ย่า
ฉันก็จะยืนค่ะ
ทำไมไม่หาชุดให้ลุงวัดใส่ดีๆหน่อย
น้อง
อีพ่อหนู
จัดการเลยลูก
ลานวาสุดเจ้าใส่พอดีพะนะ
อีพ่อหนูเป็นคนทำซุดนี่ขึ้นมาลูก
พี่โมก็เหมือนกัน
อ้าว
ใส่ชุดอะไรให้มันเขินน่ะ
เอา
มันไม่ได้เขินเป็นสไตล์
เขินมันไม่ได้ว่าหรอกลูก
เป็นหยังคะ
มันยับ
<laughs> อันนี้มันเป็นลายชุดมันเป็นลายชุดค่ะ
เออไปดีไซน์เขา
จักกลัวมันบรีดเนาะ
เอากันเลียดมากคนสีได้ท่วงตีเนาะ
เออ
ใครโยนว่าคนทวง
ว่ากันอยู่ในเวลาจักโมงแล้วนี่เฮ้ย
ตอนนี้
เบิ้ลพ่อกุ้มปิดแล้วบ่ครับ
สองทุ่ม
อ๋อ
58 นาที
จ้า
อีก 2 นาที
นะครับ อีก2 นาทีก็3 ทุ่มแล้วเนาะนะครับใครก็รู้
เออ ถ้างั้นเอาไว้ บอ เฮาสิเข่ากลุ่มปิด
เดี๋ยว ถามอีหล่าถามพ่อดูพ่อสิไปบ่นี่พ่อสิลงมาบ่นี่
เฮ้ยพ่อเอ้ย ย่ำใดสิมาเนาะ
นั่นแหละ
ย่ำนั่นนะเฮาไปขี่กะเล่งเฮา
ฮัลโหล อีหล่าไปขี่กะเล่ง
เมน ค่ะ
มานี่ พ่อว่าได้บ่นี่
พ่อบอกว่า
รีบหน่อยใช่ไหม
รีบๆหน่อยแล้วก็ร้องเพลงลูกเอ้ยฝ่าวขี่ทำแม่ อะไรประมาณนี้ พ่อ
ฮัลโหลครับ
พ่อ สิมาไปนี่
เอาพอแล้วกันแล้วสิลงไปมัน
ด่วนด่วน
ฮะ
ด่วนให้เวลา1 วิ
โอ้ยมันจะ ทำเป็นเขียวพอแล้วมันจะขวางขี่ประสันจะว่าจะเคลียร์แล้ว
อ้าว
เอ้ากะบัดย่ำนั่นพ่อยังเลงหลายอยู่
กะเล่นนี่พอแล้วกำลังเรียนไปนี่นะ
เร็วๆ
กำลังเท่ากับ
ไปกำลังแลนไป
กำลังแลนไปเพราะท่านไหนหอดเฮียน
กำลังเนี่ยไปอันเสียงปากคือยังกำลังท่ารีบ
จังสั่นแล้ว
ข้ารีบอยู่
อยู่นี่เมีย โอ้ยเนาะ
บัดนี้คันบ่ถามก่อนนี่สมมติว่าเขาลงไหลปั๊บแมันบ่
เอาขึ้นมาทาคอย
เออกสิแลนมาได้ไหมก็เอ้าจังซี่นะ
เออนั่น เออ
โอ้ยนอนนะครับเอาแต่ได้พี่น้องนะครับอย่าลืมเข่ากลุ่ม
เออ
นะครับเป็นกำลังใจให้เด้อตอนนี้พี่น้อง
เอาจังสี่ซะไข่บา
จ้า
ว่า
ถ้ามานั่งทะ
อ้าว
สองพอลูกนี่ไปจังไดจะมาจะเอกันดีแท้
เออ
อ้าว
เออ
สวัสดีครับ
<laughs> หยุดฟังลมหายใจ
โอ้ยเมียพี่น้อง
เออ
อันเจ็บอยู่รถแต่งผมไม่หลายคน
เออ
เออ
เราว่ามือนี่โจทย์หนัก
เออ
มีแต่พัวหัวโอกโอกว่าสันนะ
<laughs>
แล้วว่าเจ้านัด
ว่าเจ้ากับข่อยน้ำนี่แหละ
แต่เมื่อวานนัดจังไหนนัดเฮ็ดผมไงกันดอก
หุบปากเนี่ยนะ
โอ้ยเนาะ
ท่านผู้ใส่เบายังละถึกเบิร์ด โอ้
หลายคดีเราเด้อเจ้ามือนี่
อืม
อายุตั้งหันกระดากกันก็แม่งยวัดเลี้ยงบักลี่โอแต่งไหนแม่งกินุ
เออ เออ
ที่แรกแม่งกินุที่แรกแม่งยวัดกระดากับบักนัด
เออ
บ่ได้อยู่ดีจะเทียมือนี่
เออจะซื้อพญาโนเจ้าเย็นจะเห็นหนาจังสันเถาะ
ไปยัง
มันคือหนาหมาเขียดโพดว่า
เอาเจ้ามาหาว่าแม่ข่อยเป็นหมาติ
หนาหมาเขียดจังสี่เหรอ บอแมนเออ
ตี ป้ารู้
บักลีโอบาดบักลีโอจับหน้าเฮาอันแงนหน้าเฮาขึ้นปาด เฮ็ดหน้ามาคือจังแต่งหน้าหมาแต่พะนะว่า
เธอกับเฮ็ดให้เขามันใส่ บักลีโอเทสผมเห็นบ่มันจับหัวเจ้าบ่เธอเบิ่งผู้ชายหยุมหัวฉันเหรอมาจังซั่น เอามันเป็นแนวดีอยู่ติจะมาย่องใส่กัน
เขาละทื่นนะห้องสี่ไม่เอาเอ้ยเขาขางจะคล้องคัก
เออ อุ้ยหนูเห็นประวัติไหมลูก
อย่าถ่วงเขาถ่วงไปเบิดแล้ว อย่าว่าปาก มันเป็นแฟสั้นมันเป็นแฟสั้น โอ้ยเนาะ
เอาพี่น้องครับวันนี้เชิญชวนพี่น้องนะครับถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆนะครับผมดีใจหลายนะครับที่พี่ชายนะครับผมพาทีมงานมาเยี่ยมมายามเคยตั้งแต่นะครับผมไปหาอ้ายนะครับแต่เทนี่ขอบคุณนะครับพี่โจยมนินทร์แล้วก็พี่วัดศิวดลนะครับน้องนัทน้องอุ๋งอิงทีมงานสาวหน่อยเพชรบันแพงที่มาสั่งความสุขนะครับร่วมจอยกันกับหมอลำเสียงวิหกให้พี่น้องในมวลในมือนี้พี่น้องกดลิงก์ด้านล่างนะครับตามเข้ามาในกลุ่มเขามาเบิงโชว์มือนี้นะครับผมโนพศกรกับวัดศิวดลกับจีฟิชเชอริงร้องเพลงน้ำกันพร้อม
ครับผม นี่ครั้งแรกพี่น้องครับสิลองเพลงน้ำกันฝากติดตามฝากในกลุ่มเอาช่วงนี้เวลาหมดไปแล้วก็ขอบคุณครับไปแล้วครับ
แม่น เอา
อ้
เอา
ครับ
ไปอีหลีบอก
ไปกะฮู้ว่าสิไปอยู่กับเบิ้งหมู่เบิ้งพวกเนี่ย
เอาเห็นว่าตรงเวลานะ3 ทุ่มนะ3 ทุ่มนะกำลังสิ
โอ้ย
เอาขอยพิษดิ
เพื่อเอาค่อยออกหน่อยเถอะ
เอาออกซ้ำนั่นแล้วจะไปพอกันกุ้มปีดบอกเพลิน
เออ
ออกซ้ำนี่ล่ะจะไปพอกันที่กลุ่มปิดนะครับตอนนี้พี่น้องคอมเมนต์หลายแห่งว่า
เออ เออ
อ่า
ธนาคารล่มโอนเงินไม่ได้
เอา
แมนกรุงไทยข่อยก็เป็นข่อยวาอยู่แมน
ธนา เอาคือวางสั่น
เจ้าโอนไปแจ้งใครยัง
โอนใจครับเลข <laughs> เลขเล่าหยาจะมาออก088พาไป เลขไทยก็จะมาออกโตเก้าอยู่56มันบ่เอิดโตออกปะนั่นบ่
เราจมอยู่เบิดทางแล้วบักเราจมไม่ค่อยว่าค่อย
บ่จำยังไงเสียบอกหลายพันเนาะ
โอ้ยบัตร
โอ้ย เลขสั้นต่ำตัวนี้ว่าสัน
บัตร คันแม่นฉันซื้อเลขฉันถือกดิ
เถิกหยัง
เพราะว่าผู้ชายโทรมาหาฉันเธอ5656
เขา นี่ร้อนยาหมันใจปะนั่นเขาบอกว่า5656นั่นเธออายุ56ใช่ไหมเขาถาม โอ้มั่นใจคักเนาะ
จะเป็นมึงมัดใส่กู
บ่ได้มั่นใจอย่างเดียวดิ
เออ
มันหนาพร้อม
โอ้ ยาหมันถอบปันนี่
ย่างคือไปสองรอบนาเสียดขึ้นไปก็เรียกว่าโอ้กระเทยที่เดี๋ยวจะเตียงหนาบ่เปลี่ยนกูว่า
<laughs>
ให้ผู้ชายอีหลีเตียงหนาหรือว่าเงินแม่จากของขักกระดอกกระเดีย
ผู้ชายยังก่อ
ฮะ
ผู้ชายยังก่อ
ผู้ชายอีหลี
ผู้ชายใจแท้
โอ้ผู้ชายอีหลี
ผู้ชายแท้ๆเตียงหนาให้กระเทยนี่ไหม
ไหมชายแท้ไหม เออกระเทยสวย
<laughs> พิจารณาเจ้าของในเด้อ
กับบอ
เอออึกอักอึกอักบอกอึกอักบอก
จำเป็น กับว่าจำเป็นต้องพิจารณาอย่างแต่งเองว่าเป็นกับว่าเป็นอย่างมีคนแต่งให้อยู่
ว่ายังคืนอึกอักเลย โอ
ม่อนำซ้ำบอกมาแม่บิวแม่บิวแม่บิวทาปากสไตล์อัพให้หน่อยว่าสัน้
้ โอ ย
ปฏิบัติปากสไตล์อัพมันยังระเบิดปากจากความวันฝาหมอหนึ่ง
<laughs>
แม่บิวไม่ไงอันนั้นก็ยังบ่หามกันทาเบิร์นเบิร์นคุณนุทาเบิร์นเบิร์นทาเบิร์นเบิร์น
อุ้ย แต่ว่าเขาเหมือนดารานะ
ดาราอ้ำพัชราเหรอ
แมน ไม่ใช่
ดาราอะไร
แม่โสวัต <laughs>
เมื่อกว่าไปเนาะวัดเนาะ
คืออีหลีเด
เป็นตาสั่งเนาะ
เนาะคะ
ยานุสวยไหมคะ
ไม่ค่ะ
อ้าว หลานกับว่าเข่าขางดิ
หนูติดอย่างหนึ่ง
ติดอะไรคะลูก
แล้วก็ติดที่เดิม ทำไมขอบตา
อะไรนะ
ทำไมขอบตาคุณย่าดำจังคะ
พี่ลีโอปิดไม่สนิทค่ะเมื่อคืนย่านอนตี 4 ตี 5
ทำไมคุณย่าไม่นอนล่ะคะ
นอนไม่หลับลูก
ทำไมถึงนอนไม่หลับหรอคะ
ไม่รู้มันนอนไม่หลับเฉยๆไม่ได้คิดถึงใครนะ
อืมอันนี้บอกป่ะนี่
<laughs>
ยังไม่ได้ถามเลยพ่อร้อนตัวมาก
บอกหรืออวดหรืออะไร ยังไงเออเนาะ
มึง
ขอโทษเด้อ
เออ
เอานี่ลงให้แน่
ฮะ
เอานี่ลงให้จะข้างในยกข้อเนี่ย
บอไปอย่าง
ไหนทำไม
เอาเจ้ากับพ่อได้ใส่ผ้าหลวงปู่หมั่นได้เนาะ
<laughs>
เฮ้ยจะมาหมั่นคักหมั่นแน่แต่สันเดียโอ้
โอ้ยสู
มันอีหลี
เออ
มันบ่มีมือแต่ง
เอ
โอ้ยจะเป็นกูไม่เข้ากัดคักแน่เนาะ ยืดไหล
เอาสมมาบางคนเหรอล่ะแม่
แหกบ่หมาแต่ต้นแบบเขาแต่งหน้าหมาดิล่ะ กูก็เลยเป็นหมาแต่ต้นเขาเลยมากัดกูบัด
มันก็คืออีหลีเนาะ
นายยังก่อน
เอาพอกันในกลุ่มปิดนะครับสำหรับมือนี้บัตร138
ครับ
บาทฝากพี่น้องด้วยครับเด้อเป็นกำลังใจให้พวกเขาแน่นะครับโดนๆนะครับบอสโดนๆเป็นครั้งแรกที่บอสโจแล้วก็น้องอุ๋งอิงนะครับมาเยือนที่บ้านเสียงวิหกเป็นครั้งแรกนะครับแต่วัดกับนามาดูแล้วครับนะว่าเป็นอย่างน้อยจะในหนาเก่าๆเนี่ยนะ
แต่ว่ามาอะไรเขากับมาอยู่ไหม เถียงหน้าจนเปลี่ยนตะปูเรือนเหมือนเหรอ
อีหลี ไก่พญาไทยเบิดหลายตัวแล้ววัดกับนัด
อย่าปาก
อ๋อ
พ่อขอยเลยสิรู้ว่าขอยรักสมูกิน มือหนึ่งอีฮาโยจับบ่ได้จะว่าไห่กลางทง
เป็นหยัง
ไก่เมียงอย่ามาเก่งเดี๋ยวว่าซะ มึงเจ้าของไก่ก้อนสะดอกก็เลยว่า
เอาโอเคเจอกันในกลุ่มปิดนะครับบัตร138 บาทเข้ามาให้กำลังใจพวกเรากับเสียงวิหกและสาวน้อย